ไม่เห็นถามยังงงๆอยู่เลย
ตลาดหนองมน
สวัสดีค่ะ คือชื่อว่าหนองมนแล้วนะคนนักที่จะไม่รู้จัก เพราะไม่ว่าใครที่เคยมาเที่ยวบางแสนจังหวัดชลบุรี ก็คงคุ้นเคยดีกับทางที่เรียงรายไปด้วยของกินมากมายสารพัด โดยเฉพาะข้าวหลามหนองมน ซึ่งถือเป็นของฝากอันโดดเด่นของที่นี่เลยก็ว่าได้ นักกินหลายๆคนต่างยกย่องข้าวหลามหนองมนกลายเป็นข้าวหลามในดวงใจ เพราะกินเมื่อไหร่ก็อร่อยเมื่อนั้น มาถึงวันนี้วันเวลาผ่านไปเนิ่นนานข้าวหลามหนองมนก็ยังคงรสชาติกลิ่นชวนชมชวนกินอยู่ไม่เสื่อมคลาย
กว่าที่ข้าวหลามหนองมนจะโด่งดังมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวนั้น แรกเริ่มเดิมทีมาจากภูมิปัญญาความคิดของชาวบ้านหนองมนที่มีอาชีพทำนาในสมัยก่อน เมื่อหมดหน้านาก็จะทำข้าวหลามเป็นของหวานกินกันตามอัตภาพ โดยจะนำข้าวเหนียวไปแลกกับน้ำตาลและมะพร้าวจากหมู่บ้านอื่น ส่วนไม้ไผ่ป่าก็หาตัดกันเองบนเขาบ่อยาง จนเมื่อมีงานประจำปีที่ศาลเจ้าหลังหนองมน จึงเกิดมีการค้าขายขึ้น พ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่จะขายข้าวหลาม ควบไปกับการขายอ้อยควั่นและถั่วคั่ว โดยในยุคนั้นมีขายกันเพียงไม่กี่เจ้า และหนึ่งในข้าวหลามที่มีชื่อเสียงจนถึงขนาดที่ว่าไม่ว่าใครก็ต้องเคยได้ยินชื่อนี้ผ่านหูมาอย่างแน่นอน ซึ่งนั่นก็คือข้าวหลามหนองมนของเรานั่นเอง และด้วยเหตุผลนี้เองทำให้มีผู้คนแวะเวียนเข้ามาเที่ยวบางแสนและชลบุรีมากขึ้น เกิดร้านค้ามากมายเรียงยาวตามเส้นทางสายสุขุมวิท ตำบลแสนสุข จังหวัดชลบุรี ที่ไม่ว่าใครผ่านไปผ่านมาจะต้องแวะลงไปซื้อข้าวหลามติดไม้ติดมือกลับบ้าน ซึ่งปัจจุบันข้าวหลามหนองมนนั้นได้ผ่านยุคสมัยมาเป็นเวลาหลายสิบปีมาแล้ว ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางไปที่ร้านข้าวหลามแม่นิยม ซึ่งเราจะไปทำอะไรกันนั้น ก็ต้องติดตามชมกันต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ พวกเราก็อยู่ที่ร้านข้าวหลามแม่นิยมกันแล้วนะคะ พวกเราวันนี้เนี่ยก็จะพาไปดูวิธีการทำข้าวหลามแบบใช้เตาถ่าน สวัสดีค่ะ
พอดี
<laughs> ลุงตื่นกี่โมงคะเนี่ย
โอ้ยตื่นดึกเลยอ่ะ
อ๋อ แล้วลุงต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรเยอะไหมคะ
เขาก็ต้องมาเตรียมมาแล้วก็ต้องมาทำราวขนกับมะพร้าวกระบอกเตรียมไว้ข้างๆสองกระบอกแล้วก็กอกอยู่ที่บ้านแล้วเข็นมาแล้วมาปักที่นี่
อ๋อ นี่คือเป็นฟืนจากมะพร้าว
มันหลายอย่างทั้งฟืนทั้งกระบอกกับมะพร้าวนี่แล้วไปครอบทีหลังตอนที่จะสุกแล้วครอบให้มันหอม
อ๋อ ให้มันหอม
ให้มันหอม
มะพร้าว
เออ
แล้ว วิธีการทำให้ทำยังไงบ้างเหรอคะในการทำข้าวหลาม
ก็เอามาปัก แล้วหยอดกะทิ เห็นไหม
หยอดกะทิลงไป
หยอดที่ในกระบอก แล้วปิดฝาปิดฝาแล้วก็จุดไฟตรงเนี้ย
แล้วทำไมลุงถึงยังเผาอย่างนี้อยู่อะคะ
เอาแบบโบราณไงเผาโบราณส่วนมากคนเขานิยมจะมาซื้อก็ซื้อของที่ว่าเผา แบบโบราณเห็นเห็นว่าเผาแล้วเห็นพอเผาอย่างเงี้ย เขาชอบกินกันมันหอม
อืม
พอรถวิ่งผ่านมันก็หอมไปทางถนนนะใช่ไหม เออ
อ๋อแล้วถ้าอย่างเตาอบแบบใหม่กับแบบนี้อันไหนมัน
อ๋อมันก็แต่น้ำที่ตัวเดียวกันคือรสรสคงเดิมเหมือนกัน
รสคงเดิม
แต่หอมไอ้คงจะไอ้นี่หอมฝ่าหน่อยหนึ่ง
อ๋ออันนี้หอมกว่าได้รสกว่า
เออ หอมฝ่าหน่อย เออ แต่น้ำที่ตัวเดียวกันไม่แยกน้ำกะทิ
อร่อยเหมือนกัน
อร่อยเหมือนกัน
ขอบคุณคุณลุงที่มาให้ความรู้พวกเราในวันนี้นะคะ
เออหวัดดีหวัดดีโอเคแล้วเดี๋ยวจะมีธุระอะไรถามใหม่ได้
และเมื่อทางร้านทำการเผาข้าวหลามเสร็จแล้วนั้น ก็จะนำไปวางขายต่อที่ร้านแม่นิยมซึ่งตั้งอยู่ตรงข้ามของโรงเผา แบบสดๆร้อนๆ ชนิดที่ว่าได้กลิ่นหอมอบอวลชวนให้อยากชิมกันมาแต่ไกลเลยค่ะ และเมื่อมีการเผาข้าวหลามแบบดั้งเดิมแล้วนั้น แน่นอนว่าต้องมีการเผาข้าวหลามแบบใหม่ ที่ในปัจจุบันนั้น ร้านค้าส่วนใหญ่มักจะใช้วิธีนี้ในการทำข้าวหลามกันมากกว่านั่นเองค่ะ ซึ่งกรรมวิธีจะแตกต่างกันอย่างไร รสชาติที่ได้จากการเผาข้าวหลามแบบใหม่ จะเหมือนกับการเผาข้าวหลามแบบดั้งเดิมหรือไม่ ถ้าทุกท่านอยากรู้ก็ตามมากันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณป้าคะหนูอยากทราบว่า
จ้า
อุปกรณ์ในการทำข้าวหลามมีอะไรบ้างคะ
อุปกรณ์นะก็ต้องแช่ข้าวก่อนค่ะแช่ข้าวแล้วก็มาล้างให้ใส่กระบอกใส่กระบอกอุปกรณ์ก็มีถั่วดำมีเผือกมีมัน มะพร้าวอ่าใส่ไปแล้วกรอกน้ำกะทิแล้วก็ไปตั้ง จุดไฟเผาประมาณสองชั่วโมงครึ่ง อ่าจะได้ออกมาเป็นอย่างนี้
แล้วหนูอยากทราบว่าการเผาข้าวหลามแบบใช้เตาอบเนี้ยมีผลดีหรือข้อดียังไงคะ
ก็ข้อดีก็ ไงมันมัน ใช้อย่างนั้นมันควันมันเข้าร่างกายมันไม่ดี อ่าใช้ไม่มีควันเผาแบบนี้ควันควันมันสบายกว่ากันอ่ะอ่าสบายกว่ากัน
ขอบคุณค่ะ
คุณนกค่ะเป็นไงบ้างคะ เป็นไงบ้างคะ
อร่อยมาก อยู่หรือเปล่าไม่รู้ มันอร่อยจริง
อร่อยจริง
ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์
ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ เป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยนวัตกรรม เปลี่ยนจากแต่ก่อนเราผลิตมาก แต่ได้ผลตอบแทนน้อย มาเป็นผลิตน้อย แต่ได้ผลตอบแทนมหาศาลค่ะ โดยการนำเอาความคิดสร้างสรรค์มาเป็นแรงผลักดัน และนำนวัตกรรมเข้ามาช่วยเปลี่ยนจากการผลิตสินค้าไปสู่การบริการเพิ่มมากขึ้นค่ะ เราจะยกตัวอย่างจากหัวข้อของเราคือการทำข้าวหลาม โดยการประยุกต์ใช้ให้กลายเป็น สี่จุดศูนย์ สิ่งที่เราจะพูดกันก่อนเลยก็คือ แพ็กเกจค่ะ จากข้าวหลามธรรมดาที่เราเห็นกันอยู่นั้นได้เปลี่ยนรูปแบบใหม่น่าดึงดูด เรามาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ อย่างแรกคือข้าวหลามต้นตำรับ ข้าวหลามช็อต ข้าวหลามห่อใบตอง และข้าวหลามกะลามะพร้าวนั่นเอง ต่อมาคือการโฆษณาค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter YouTube หรือแม้กระทั่ง Instagram ค่ะ ซึ่งทำให้เราเข้าถึงสินค้าได้ง่ายและสะดวกมากขึ้น อย่างที่สามคือ การขนส่งค่ะ ซึ่งต่อจากที่เราสามารถโฆษณาผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียทำให้เกิดการขนส่งขึ้น ซึ่งการขนส่งหลักๆมีอยู่สามทางคือ ทางบก ทางน้ำ และทางอากาศค่ะ และการเปลี่ยนแปลงสุดท้ายคือ การบริการค่ะ เดิมทีเราคิดว่าการที่คนพูดกันปากต่อปาก และจำนวนไลค์ที่มากมาย ทำให้เราคิดว่าการบริการนั้นมันดีแล้ว เราควรมีมาตรฐานที่ดีเข้ามา ซึ่งต้องมีการรับรอง มีการตรวจสอบเพื่อให้มีความน่าเชื่อถือ และมีประสิทธิภาพค่ะ ยกตัวอย่างเช่น บริการนวด ซึ่งเป็นอีกหนึ่งอาชีพบริการที่มีมากในประเทศไทย และควรมีการตรวจสอบ และผ่านการรับรองเพื่อแลกกับคุณภาพที่ได้มาตรฐานค่ะ